ประชาชนในการตัดสินใจแก้ไขปัญหาวิกฤตบ้านเมืองที่เกิดขึ้น หลังกลุ่มกปปส.ยังเดินหน้าในการขับไล่รัฐบาลแบบสุดซอย ทั้งที่รัฐบาลยอมถอยแบบสุดทางแล้วนะครับทำให้ประเด็นดังกล่าวนะครับทางด้าน NBT News Focus จึงยกให้เป็นเหตุการณ์แห่งปีกับการชุมนุมที่เกิดขึ้นชี้โฟกัสเรื่องนี้กับคุณณัฐวุฒิ กำเจริญครับ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถือเป็นอีกปีหนึ่งที่หน้าประวัติศาสตร์การเมืองต้องบันทึกกับการเคลื่อนไหวของคนชั้นกลางและคนระดับสูงในสังคมไทยที่ลุกขึ้นมาเรียกร้องสิทธิตามระบอบประชาธิปไตยพร้อมกับการใช้นกหวีดเป็นสัญลักษณ์ในการชุมนุมจนถูกขนานนามว่าม็อบนกหวีดโดยการเคลื่อนไหวดังกล่าวมีนายสุเทพเทือกสุบรรณและแกนนำของพรรคประชาธิปัตย์เป็นผู้จุดประกายในการชุมนุมหลังร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมได้ผ่านการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรในวาระที่สามโดยในครั้งแรกพรรคประชาธิปัตย์ได้ใช้ข้างสถานีรถไฟสามเสนเป็นสถานที่ในการรวมพลประชาชนที่ไม่เห็นด้วยกับการร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ก่อนเคลื่อนขบวนผู้ชุมนุมในบริเวณสามเสนไปเชิญชวนประชาชนในพื้นที่กรุงเทพมหานครร่วมชุมนุมคัดค้านโดยในระหว่างการเคลื่อนขบวนของนายสุเทพได้นำมวลชนไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของกรุงเทพมหานครและในระหว่างนั้นแกนนำผู้ชุมนุมได้ตัดสินใจเปลี่ยนสถานที่การชุมนุมเป็นอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยถนนราชดำเนิน
ถ้ายิ่งลักษณ์ชินวัตร ได้ยินเสียงประชาชนนี้แล้ว มีสำนึก กลับตัวกลับใจ ถอนร่างพระบัญญัตินิรโทษกรรมฉบับนี้ออก เราก็จะยุติการชุมนุม
และดูเหมือนการชุมนุมของกลุ่มที่รวมตัวในนามของกลุ่มประชาชนที่ต่อต้านร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมจะได้ผลเมื่อรัฐบาลได้ประกาศยอมถอยและคว่ำร่างกฎหมายดังกล่าวโดยจะไม่นำกลับมาพิจารณาอีกต่อไป
เรียนว่ารัฐบาลนี้มาจากการเลือกตั้งค่ะ เราเคารพใน เจตนารมณ์ของประชาชน เราเคารพในเสียงของประชาชน แล้วเราก็ยืนยันแล้วว่าเราไม่นำพรบฉบับนี้กลับมาพิจารณาโดยเด็ดขาดนะคะนั้น
ซึ่งการแสดงความรับผิดชอบของรัฐบาลในครั้งนั้นแม้จะมีผู้ชุมนุมบางส่วนพอใจกับการประกาศชัดเจนของรัฐบาลที่ถึงขั้นการลงสัตยาบันระหว่างพรรคการเมืองร่วมกันแต่ในสายตาของแกนนำพรรคประชาธิปัตย์อย่างนายสุเทพอาจไม่เพียงพอและได้ยกระดับการชุมนุมเป็นการขับไล่รัฐบาลให้พ้นจากตำแหน่ง พร้อมๆกับการประกาศลาออกจากการเป็นสสพรรคประชาธิปัตย์ของนายสุเทพและแกนนำอีกแปดคน ก่อนที่นายสุเทพได้จัดตั้งกลุ่มการเคลื่อนไหวใหม่ในนามของคณะกรรมการประชาชนเพื่อการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยให้เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือกปปส.โดยมีภาคีเครือข่ายเป็นกลุ่มการเมืองที่อยู่ตรงข้ามรัฐบาลอาทิกลุ่มกปท.ของกองทัพธรรมและกลุ่มคปท.ซึ่งมีนายนิติธรล้ำเหลือเป็นแกนนำ นับจากนั้นดูเหมือนการเคลื่อนไหวของนายสุเทพในนามกลุ่มใหม่อย่างกปปส.ได้เริ่มปฏิบัติการที่ฝ่าฝืนกฎหมายมากขึ้นเมื่อนำมวลชนบุกยึดสถานที่ราชการหวังหยุดการทำงานของภาครัฐซึ่งเป็นกลไกการทำงานของรัฐบาลทั้งกระทรวงการคลังกระทรวงมหาดไทยและศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะจนท้ายที่สุดเจ้าหน้าที่ต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดก่อนออกหมายจับนายสุเทพในข้อหากบฏ แต่ดูเหมือนการบังคับใช้กฎหมายดังกล่าวอาจไม่เป็นผลต่อการเคลื่อนไหวของกปปส.ที่มีการยกระดับการชุมนุมจากเดิมที่เป็นการต่อต้านกฎหมายนิรโทษกรรมกลายเป็นการต่อต้านระบอบทักษิณพร้อมโมเดลการปฏิรูปการเมืองผ่านสภาประชาชนซึ่งเป็นตัวแทนวิชาชีพและจากที่กปปส.ตั้งขึ้นนายสุเทพได้นำมวลชนเคลื่อนไหวครั้งใหญ่อีกครั้งเพื่อเป็นการล้อมทำเนียบรัฐบาลหวังเผด็จศึกจนตำรวจต้องใช้แก๊สน้ำตาเพื่อสกัดไม่ให้กลุ่มผู้ชุมนุมเข้ามาในพื้นที่เขตหวงห้าม แต่แล้วก็ดูเหมือนว่ารัฐบาลพยายามสร้างแต้มต่อทางการเมืองหลังข้อเสนอของรัฐบาลที่หยิบยื่นให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมตามกลไกของประชาธิปไตยไม่เกิดผลสำเร็จด้วยการประกาศยุบสภาเพื่อหวังใช้การเลือกตั้งเป็นเครื่องตัดสินว่าปัญหาที่เกิดขึ้นกับประเทศคนส่วนใหญ่เห็นด้วยหรือไม่หรือต่างจากการเคลื่อนไหวของกลุ่มกปปส.แม้จะมีพระราชกฤษฎีกายุบสภาและจัดให้การเลือกตั้งใหม่ในวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แต่ดูเหมือนจะไม่ตอบโจทย์กลุ่มกปปส.และนายสุเทพที่เห็นว่าการเลือกตั้งซึ่งเป็นวิถีทางตามระบอบประชาธิปไตยไม่ได้ช่วยแก้ไขปัญหาที่เรียกร้องให้ดีขึ้น โดยเฉพาะขจัดระบอบทักษิณให้หมดไปก่อนที่ประกาศเดินหน้าปฏิวัติประชาชนล้อมการเลือกตั้งเพื่อให้เกิดรัฐบาลและนายกรัฐมนตรีเฉพาะกาลตามมาตรา สาม และ เจ็ด เพื่อนำไปสู่การปฏิรูปให้บ้านเมืองมีกติกาเท่าเทียมกันก่อนให้มีการเลือกตั้งด้วยการขัดขวางการเลือกตั้งทุกวิถีทางและการขับไล่รัฐบาลรักษาการของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรออกจากตำแหน่ง การเคลื่อนไหวของกลุ่มกปปส.ที่เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จึงถือเป็นปฐมบทของการเมืองไทย ที่กำลังก้าวเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ว่านับจากนี้ประเทศไทยจะเดินต่อไปทิศทางใดกับทางสามแพร่งนั้นคือการเดินหน้าตามระบอบประชาธิปไตยด้วยการจัดการเลือกตั้งซึ่งนานาประเทศให้การยอมรับและกำลังกดดันให้เกิดขึ้นหรือการปฏิรูปตามกลุ่มกปปส.ที่มีรัฐบาลเฉพาะกาลหรือหากสองฝ่ายไม่สามารถตกลงกันได้การปฏิวัติรัฐประหารจากกองทัพอาจเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้กับประชาธิปไตยของไทยซึ่งไม่เคยมีอะไรที่แน่นอน ณัฐวุฒิ กล่ำเจริญ NBT News Focus